ยินดีต้อนรับสู่ One Online Investment Forum ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับก็คิดว่าสิ่งที่ทุกท่านน่าจะอยากที่จะเรียนรู้หรือทราบก็คือว่าชีวิตหลังโควิดเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เอ่อเราได้พบวัคซีนแล้วเนี่ยวัคซีนพวกนี้มัน work จริง ๆ หรือเปล่า แนวคิดว่าแล้วเราจะลงทุนยังไงดีนะครับโควิดหมดหรือไม่หมด หรือจริง ๆ มันจะอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็น new normal นะครับ การลงทุนของเราเป็นยังไง
ถ้าเกิดเราจะมองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยผมว่าในช่วงปีนี้เนี่ยนะครับการที่เราจะมองว่าช่องทางการลงทุนอันไหนที่น่าจะดีอันไหนที่น่าจะเลี่ยงเนี่ยนะครับก็คงต้องอยู่บนพื้นฐานว่าเศรษฐกิจไทยหลังวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่ว่าจบวิกฤตแล้วเราจะจบกันไปเรากลับไปเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับมันอยู่ที่ว่าหลังจากจบวิกฤตนี้แล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยเราจะอยู่ตรงไหนและเราบอบช้ำจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้แค่ไหน
We think, we genuinely believe that we're concentrating on an opportunity set whose fortunes or misfortunes are very much in their own hands. It's down to them whether they succeed or whether they fail. It won't be down to macroeconomic factors, and it won't be down to broader market sentiment. We really feel that the current portfolio and our investment approach is as relevant today as it's ever been. And looking forward, far from being downbeat, we look to the future with great enthusiasm and a huge sense of optimism.
เราจะเห็นเรื่องของสาเหตุในรอบนี้เนี่ยของวิกฤตเนี่ยเกิดจากโรคระบาด เกิดจากด้านของการแพทย์ ในมุมมองของคุณหมอทิศทางการใช้ชีวิตเป็นอย่างไร กับประกอบกับผู้จัดการกองทุนมืออาชีพ วิวการลงทุนในปีนี้เราควรจัดพอร์ตรับมือกันยังไง
คือการระบาดเนี่ยมันเหมือนกับไฟไหม้ไฟไหม้แล้วก็ลามไปในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
ครับผม
สมมติฮะแล้วก็การระบาดในวิธีที่ทำให้มันหยุดระบาดได้เนี่ยคือเราต้องทำให้บ้านเนี่ยมันอยู่ห่างกัน หรือป้องกันไม่ให้บ้านเนี่ยมันติดไฟ
หนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ อันที่เราเห็นการเติบโตชัดเจนที่สุดคงเป็นเรื่องของ telemedicine นะคะเพราะว่าเราทุกคนโรงพยาบาลเป็น
ครับ
hotspot อันหนึ่งทุกคนไม่อยากจะไปอยู่ใกล้ hotspot นะคะ เพราะฉะนั้นก็หาทางหลีกเลี่ยงแทนที่จะมาหาหมอโดยตรงเนี่ยก็คือใช้ telemedicine เข้ามาช่วยนะคะ
ปีที่แล้วนะครับ ภาพรวมเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าทางเศรษฐกิจเนี่ยหนักมากๆนะครับ แต่เห็นไหมฮะว่าหุ้นก็ยังบวกได้ แล้วก็บวกได้ดีด้วย
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ในโลกของการลงทุนเนี่ยเรามองไปที่อนาคต
บลจ.วรรณก็ได้ออกกอง Life Settlement Fund ที่เกี่ยวกับ
อืม ครับ
ประกันชีวิตตลาดรองในสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเรามองว่าวัคซีนจะทำให้เศรษฐกิจกลับมากระเตื้องใหม่เนี่ยความเป็น
อืม
High Yield หรือว่าการซื้อเครดิตหรือบอนด์ที่มี Credit Quality ต่ำลงหน่อยนะครับ
ครับซึ่งดอกมันสูงใช่ไหม
ก็ก็ความเสี่ยงก็จะน้อยลงเมื่อเมื่อเศรษฐกิจมันดีขึ้น
ครับ ครับ